นะครับตอนนี้อยากหาเรื่องอะไรเนี่ยก็พี่พวกพี่เขาลงขันไว้คนละหนึ่งร้อยบาทมีเก้าคนก็ได้เก้าร้อยบาทแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านประธาน ท่านอาจารย์ชัยยงนะฮะที่ท่านได้มองเห็นเจตนารมณ์ในการดำเนินการนี้ท่านก็เลยได้มอบเงินเป็นทุนก่อตั้งให้ ห้าพัน บาทครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่แล้ว ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ
ห้าพันเก้าร้อยบาท
สำหรับการดำเนินการประสาน
ครับ
ท่านตกลงท่านอาจารย์ยงเป็นประธานตรงนี้ใช่ไหมคะ
งาน
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับยังยังยังไม่เลือกครับที่ประชุมตกลงว่า
ยัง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 ว่าจะเลือก
เดี๋ยวเสนอเสนอได้
ก็เสนอเลือกเลยนะคะอาจารย์
ที่ที่ประชุม ที่ประชุมบอกว่าให้ไปทำระเบียบมาให้เรียบร้อยก่อน
และ อ๋อโอเค
เพราะที่ท่านอาจารย์ยงท่านให้ความคิดเห็นว่าเรายังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยแล้วเราจะมาทำอะไร
อ่า เพราะว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวได้ใครก็จะส่งทุกคนให้ด้วย
ให้สร้างระเบียบก่อน อ๋อ
สำนัก
ได้เลย
เพราะว่าสำนักก็ไม่มีเงินไม่ได้ ไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนมาแต่ว่าแต่ว่าคือแต่ว่าจริงๆก็
ได้ครับพี่ครับ พี่ไม่ไม่ใช้เมลอะผมต้องใช้จดหมายแล้วพี่
ก็มี ก็มีแนวคิดด้วยอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งของเพราะว่าพอดีก็ดูแล้ววัตถุประสงค์ของชมรมวันนี้เนี่ยนะคะก็จะทำงานทางด้านวิชาการอย่างตรงนี้ด้วยเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกได้เรียนตั้งแต่ต้นว่าตรงนี้ก็เป็นคลังสมองทางด้านเทคโนทั้งหมดเนี่ยเราก็อยากจะให้ชมรมเนี้ยมามีส่วนคือเป็นที่ปรึกษาของสำนักเทคโนอะค่ะ
โอเค ครับ
ว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะได้เป็นที่ปรึกษาของทางเทคโนแต่ว่าก็คิดว่าอาจจะแบบว่าถ้าเกิดเป็นท่านประธานหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะขอทางมหาวิทยาลัยตั้งเป็นที่ปรึกษา
ไม่ท่านท่านประธานก็ทำเป็นรายการโทรทัศน์
ของ
อยู่แล้วด้วยยังเชิญพวกเราไปเป็น
อ่า ใช่ใช่
เป็นอะไรกันอาจารย์พิเศษอะไรด้วยท่านประธานทำด้านของของของมสธเนี่ยคือเป็นทางไกลเป็นเอกสารใช่ไหม
ฮะ ก็ ฮะ เมื่อ หาเมื่อกี้นี้
แต่ของอาจารย์ชยงนี่จะเป็นโทรทัศน์ทั้งหมดเลย
เมื่อกี้เนี่ยก็เรียนแล้วว่าพอดีเรามีสถานีโทรทัศน์เนี่ยฮะก็อยากจะจัดช่วงเวลาหนึ่งให้ทางของเราเนี่ยว่าจะไปเผยแพร่ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ชื่อตรงนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่ง
โดยโดยชมรมเนี่ยนะ
ด้วยที่จะออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ของมหาวิทยาลัยนะ ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นทีมที่ปรึกษา ให้กับเราด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์จะได้แลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบว่าเชิญท่านประธานชมรม
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นชมรมผู้อาวุโสดีกว่า
ที่ควรเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์แต่ว่ายังไงก็ได้ พลังจากพวกพี่ๆทั้งหลายทุกคนนั่นแหละก็จะได้เป็นส่วนประสานเชื่อมโยงตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
คือมันก็เป็นเป็นคลังสมองนะ
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าอาจารย์
เหมือนกับของ
ก็ก็อยากจะ
นี่ผมก็เป็น
ได้
เพราะว่า
ได้
เป็น
ตั้งตั้งหลายท่านก็มีความรู้ตั้งหลายด้าน
ธนาคารสมองของ สภาพัฒน์
แต่ด้านวิศวะก็อาจจะมี
อ่า
โครงการตายายสอนหลานไปออกไปสอนเด็ก
รักอะไรด้วย
คือคืออาจารย์อาจารย์คิดว่าอยากจะให้ข้อร่างข้อบังคับ
ค่ะ
มันเสร็จก่อนแล้วแต่แต่ข้อคิดความเห็นทางเลขาจดประเด็นไว้ พอถึงเวลาเลือกปั๊บเนี่ย ตรงนั้นแหละคือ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 จะเป็นจริงตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะถ้าถ้าทางสำนักเห็นแนวคิด ที่ว่าเราพวกเราก็ไปคิดกัน
ค่ะ
เพราะจริงๆยังไงแต่อาจารย์พยงช่วยอยู่
อืม
จะเป็นประธานไม่เป็นประธานอันนี้ช่วยอยู่อย่างแน่นอนอยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์จ๋า ค่ะเพราะว่าเนี่ยคือ
นะ
อาจารย์
คือต้อง
ครับ
นิคมก็ offer
ใช่
อืม
แต่ทีนี้อาจารย์นิคมไม่ได้มา
ใช่ฮะ
เพราะว่าคืออย่าง
ครับ
เดี๋ยว
นี้เพราะว่าต้องคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ทั้งเรื่องสถานที่เรื่องอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไหนเราคือถ้าเกิดว่ามันยังเป็นทางการของของมหาวิทยาลัยไม่ได้ในในเบื้องต้นเนี่ยตั้งเป็นที่ปรึกษามันจะมีสถานที่มีอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
ให้พร้อมอยู่เลยจะได้ไม่มีปัญหานะคะ
อ่าโอเค อ่าโอเคครับ
คือห้องก็จะมี
ฮะฮะ
ก็จะนั่นให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ
ก็คือพอพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ตั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็จะได้ดำเนินการก็คิดว่าไม่อาจจะเป็นไม่ไม่เกินเดือน
ครับ
อ่า
หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อินเทอร์เน็ต
จะได้ทำไปทีเดียวอะค่ะ
เบอร์อาจารย์นิคมเจอมือถืออาจารย์ได้เลย
เบื้องต้นมันจะได้เป็น เป็นแบบเออมีสถานที่ก็มีอะไรก็มีอะไรที่ที่จะ
พอดีเมื่อกี้อาจารย์โทรหาผมอ่ะ
support ให้ได้อย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
คือป้า
นะคะ
ตรงนี้เราเสร็จ
ก็ก็ ค่ะใช่
อ่า
ของเราเสร็จตรงนี้ปุ๊บอาจารย์เอาไป
ก็
อ่า
ใส่คืนพี่นะพี่จะได้เอาไปดูกับพี่
ค่ะ ก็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 อยาก